สวัสดีครับพบกับ O JO ชาแนลนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำเมนู DIY ประยุกต์ของเหลือทานไม่หมดนะครับผมจะทิ้งก็เสียดายนะเราสามารถทำเป็นเมนูใหม่ได้นั่นก็คือ นี่ครับผม ทานปลาอินทรีย์เค็มเหลือนะครับเราก็จะเอามาผัดเป็นผัดคะน้าปลาเค็มนะครับผมซึ่งวิธีการทำและอุปกรณ์การทำก็ไม่ยุ่งยากครับส่วนประกอบก็ง่ายๆทุกคนที่สำคัญรับรองทานคู่กับข้าวร้อนๆอร่อยอย่างนี้เลยครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมนี่เราจะใส่เต้าเจี้ยวนะครับผม นี่ประมาณ1ช้อนนะครับผม เราจะปรุงสำเร็จเลยนะทุกคน จากนั้นตามด้วยน้ำตาลครับผม ประมาณ ครึ่งช้อนนะครับผมช้อนโต๊ะช้อนทานข้าวนะครับ แล้วก็นี่ครับผมเราก็จะ เติม ผงชูรสผงรสดีผงชูรสนะครับหน่อยนึงนะทุกคนเพิ่มรสชาตินะครับ แล้วตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับผมเพิ่มรสชาติความอร่อยนะทุกคน ใส่ไป ใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะทุกคนประมาณ2ช้อนนะครับผม และนี่ก็จะเป็นกระเทียม กับพริกนะครับผมเอาไว้ผัดนะครับผมเมนูนี้เราจะไม่ใช้น้ำปลานะครับเพราะว่าเราจะอาศัยความเค็มจากเต้าเจี้ยวและปลาอินทรีย์เค็มนะครับก็เลยจะงดไม่ใช้น้ำปลานะครับผมเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ ไฟร้อนๆนะครับผมจากนั้นก็ เทน้ำมันลงไปทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมใส่แค่ประมาณ เล็กน้อย ครับผม จากนั้นก็ใส่ พริกกระเทียมลงไปผัดเลยทุกคน ผัดให้เหลืองหอมเลย กระเทียมที่O JO ใช้เป็นกระเทียมไทยนะกระเทียมกลีบเล็กนะครับผมกับพริกชี้ฟ้านะพริกสด นี่นะครับจากนั้นก็ ใส่ปลาเค็มลงไปครับ ผัดเลยทุกคน กลิ่นหอมเลยครับ หอมน่าทานมากเลยทุกคน เราไม่ทำแบบผักบุ้งไฟแดงนะทุกคนเราจะผัดธรรมดาจากนั้นใส่ คะน้าแล้วก็เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ลงไปในผัดเลยครับผมลงไปผัดเลย นี่นะครับหอมน่าทานเลยครับทุกคน ผัดจนคะน้าสุกนะทุกคน แต่ผมจะไม่ให้สุกมากนะครับคะน้าจะให้มี ความกรุบกรอบนิดนึงนะครับผมทานเพื่อจะได้รับทานแบบว่าอร่อยๆสนุกปากนะทุกคนเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับนะ ถ้าผัด สุกมากไปก็จะทำให้คะน้าเหนียวนะครับผม น่าทานมากนะครับกลิ่นหอม ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ2 จานนะครับโอ้ รับรองเมนูนี้ครับผม ทานกันทั้งครัวเรือนหมดไม่เหลือแน่นอนครับผม ยิ่งแบ่งกันทานนะครับ 3-4 คน ทานในครอบครัวทานมื้อเช้ามื้อเที่ยงหรือมื้อเย็นก็ได้นะทุกคน แค่นี้ครับผม โอเคครับแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราตัก ใส่จานเสิร์ฟเลยนะทุกคน เราจะไม่ผัดให้สุกมากนะครับเดี๋ยวมันจะเหนียวเนาะอันนี้กำลังน่าทานครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตตักใส่จานเลยนะทุกคน นี่ครับผมผัดคะน้าปลาเค็มของเราครับสุด ง่ายๆนะครับทำทานในครัวเรือนได้ทุกคน ทำง่ายๆกับ O JO ชาแนลนะครับผมทำของ DIY ของเหลือนำมาประยุกต์เป็นอาหารมื้อใหม่นะครับเมนูใหม่นะทุกคน จะได้ไม่ต้องทิ้งเสียดายของนะครับผม ที่สำคัญ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยแน่นอนครับผม นี่เลยครับผมผัดคะน้าปลาเค็มนะครับเมนู DIY ของเราน่าทานใช่ไหมครับผมทำง่ายๆกับ O JO ชาแนลนะที่สำคัญครับผม อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม วันนี้ โอโจต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมที่สำคัญครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O JO ชาแนลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย